สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับน้องเจมส์ NL Auto Car นะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอ 1 คันนะฮะ ต้องบอกเลยว่ารู้สึกยินดีและดีใจมากสำหรับรถด้านหลังผมนี่นะครับ เป็น ISUZU D-MAX นะครับ ต้องบอกเลยตัวนี้เป็น X Series นะครับ ปี 2015 นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ อันนี้เนี่ยราคาเนี่ยขอเปิดแค่ 568,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะสวยงามแค่ไหนครับ
Yeah, I don't believe
เดี๋ยวเรามาเริ่มมาแต่ข้างหน้าดีกว่านะครับว่า ISUZU X Series คันนี้จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ต้องบอกเลยอันนี้นะครับให้กุญแจมาเป็นกุญแจคีย์รีโมทนะฮะ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเริ่มต้นจากข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเนี่ยให้มาเป็นไฟ LED เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมสีดำนะฮะ มี ISUZU สีแดงโดดเด่นบอกเลยนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับพร้อมฝากระโปรงของเขาเนี่ย X Series เนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์นะครับแปะอยู่ข้างหน้าบ่งบอกนะครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight นะฮะ เป็นไฟ daylight เนี่ยทั้งซ้ายและขวานะครับ คันนี้ต้องบอกเลยเป็นสีขาวมุกค่อนข้างสวยเลยครับ ส่วนด้านหลังของ ISUZU X Series คันนี้นะครับต้องบอกเลยนะฮะให้มาไฟท้าย LED นะครับ สังเกตง่ายๆเลยตัว X Series จะมีสติกเกอร์แปะอยู่นะฮะบ่งบอกอย่างชัดเจน พร้อมสติกเกอร์ลายคาดเทาดำนะครับ คันนี้เนี่ยให้มานะครับมีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับผมสังเกตง่ายๆนะฮะ X Series เนี่ยจะมีชุดแต่งบนหลังกระบะมาให้นะครับผม สำหรับภายในของเจ้า ISUZU X Series คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้างในเนี่ยให้มานะครับเป็นโทนนะครับสีดำนะครับ ตัดแดงนะฮะบ่งบอกว่าเป็น X Series นะครับพร้อมมีเบาะนะฮะได้เป็นเบาะหนังปักคำว่า X Series นะครับค่อนข้างดูแล้วโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับคันนี้นะครับให้ระบบส่งกำลังนะฮะเป็นเกียร์ 5 สปีด เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับผมพร้อมนะครับความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับทั้งผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่นะครับ ส่วนคอนโซลกลางเนี่ยให้มานะครับเป็นจอสัมผัสมีกล้องถอยหลังให้นะครับ พร้อมสามารถต่อวิทยุต่อบลูทูธนะครับเป็นวิทยุดิจิตอลแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับก็ให้มาเป็นฝ้าสีดำนะครับ ค่อนข้างดูและสวยงามมาก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าคันนี้ค่อนข้างดูสวยงามเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสนใจเจ้าคันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www. นะครับ nlautocar.com ครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับ ที่เต็นท์ NL Auto Car
Words they'll regret, 'cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.